คลิปนี้ตามแนวทางเซียนสุรินทร์นะ สวัสดีนะใครที่เพิ่งติดตาม ไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้นี่ ยังยกอยู่เลย อ่ะนี่นะ หกสาม เจ้านางว่าวินี่ตามคลิปไผ่มิเจี๊ยบนะคะตามแนวทางเซียนสุรินทร์เป็นไห้ล่างขึ้นบนนะคะย้ำก่อนเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดแต่ว่ามันมีหกสามพี่น้องนะ มีหกสามแล้วก็ อันนี้ก็เป็นแต่ว่าขึ้นบนนะสำหรับเซียนสุรินทร์ มีแค่สี่คู่แนวทางมีสี่คู่สามตัวปล่อยหางเดียว เด้อพี่น้องเด้อนะ มาแล้วนะคะให้มาแล้วนะคะ สำหรับแนวทาง วันที่สิบหกเนาะ สิบหก กุมภาพันธ์ ปล่อยขึ้นสลากกินแบ่งออกเลยเดี๋ยวสิว่าบ่เห็น ทางเพจ เฟซบุ๊ก เป็นยังไงบ้าง โอ้ อ๋อเข้าสายมาแล้วไลน์ไม่ขึ้นเหรอคะเซียนสุรินทร์
ครับผม
โอ้ อาสวัสดีค่ะเซียนสุรินทร์
ครับผมสวัสดีครับ
ป้าสงสัยเหล็กเข้าเข่าแล้ว <laughs> ติดต่อกันเอาเครื่องอยู่ดีๆก็เป็นไหม อ้าว เป็นตั้งไหนได้หกสามล่างขึ้นบนเมาลอตเตอรี่ไว้แล้วติ
ครับ
โอ้ย
พอดี ไปเอาไว้หลายยุคนึงเกือบถึงรางวัลที่หนึ่งแล้ว
โอ้
โอ้
เดี๋ยวอยู่ข้างใน
เอ้า
เกือบแตกรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อแล้วอ๋อมันขึ้นบน
หกสามบนเลย
ครับผม
อ๋อหกสามมันย้ายไปบน
อืม
ก็เลยเกือบโอ้เกือบได้หกล้าน
เกือบได้
โอ้
คู่คู่หนึ่งครับสองล้าน
โอ้
สิบสองล้าน
เซียนสุรินทร์ มันขึ้นบนโอ
อื้ม
มีโอกาสรางวัลที่หนึ่งตัวนี้
อืม
อ่ารอบนี้ผู้ใดสิเฝ้าไปเก็บน้ำเพิ่นค่ะ
ก็ พอดี เอฟ ซี เขาก็ถามหลายอยู่ผมว่าซื้อหกสามตัวเดียวไม่ต้องรับด้วยนะซื้อล่างก็ได้แล้วแต่
โอ้ โอ้
บอก
เอฟ ซี ถามล่างตัวเดียวหกสามไม่ต้องกลับ เป็นที่เป็นทั้งสี่แล้วพี่น้อง
ว่าล่างตัวเดียวเลยไม่ต้องกลับตรงๆเพราะว่าเลขมันมาแบบตรงๆไม่ต้องกลับแต่
โอ้ย
อืม
บางทีมันขึ้นบนออกล่าง
ครับผม
ล่างบนสลับกันอย่างนี้
แต่ว่าถ้ามานี่ไอ้พี่เจี๊ยบเมืองนี่หลักของเซียนสุรินทร์มันจะตรงเนาะหลักสิบก็หลักสิบ อืม เดี๋ยวมันได้แล้ววันที่หนึ่งพี่น้อง เอามาเมืองน้ำกันสำหรับแนวทางอันนี้เพิ่นปล่อยเองเลยปล่อยแล้วนะคะวันนี้คืนนี้ต่องวดเดี๋ยวสิว่าไม่เห็น อ่าผู้ใดสิเฝ้าไปเก็บสลากกินแบ่งเอามีตัวไหนบ้างครับเซียนสุรินทร์ชุดแนวทาง
ก็ วันนี้ บนวิ่งห้านะครับผม
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ บน วิ่งห้าค่ะเซียนสุรินทร์
ครับผม จับคู่ห้า ศูนย์กับห้าเก้า
โอ้ เพิ่นจะให้บนสองคู่ล่างสองคู่นะคะ จะชนกับใครไม่ทราบนะแต่เพิ่นจะให้แบบนี้ประจำ ห้าศูนย์ แล้วก็อะไรคะห้าเก้า
ครับผม
อืม ค่ะ
สามตัวแปดห้าเก้า
ปาดโถที่เป็นตะ <laughs> ที่เป็นตะมักแต่ตัวนี้ หาได้มาละ เอฟ ซี เอ้ยเฝ้าเด้อเฝ้า
อืม
แปดห้าเก้านะคะฟังไม่ผิด
ครับผม
เอาแปดห้าเก้าพี่น้อง ขอให้แตกต่อ เขียนตัวใหญ่ๆเลยล่าง ค่ะบนครบแล้วเนาะ
ครับผม
แต่ว่าใครอยากตัดในชุดสามตัวก็ได้เนาะ
ครับ
ถ้าผู้ใดงบหน่อยเซียนสุรินทร์คัดมาให้แล้ว
อืม
เนาะค่ะเนาะใช่ไหมคะ
ครับผมคัดมาเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ โอ้ย
ตัดตัดเลขดับออกหมดเหลือแค่นี้แหละ
นี่ ต้องติดตามดีๆต้องติดตามดีๆสำหรับเซียนสุรินทร์คลิปมีน้อย เอฟ ซี อย่าผากกดแชร์ไว้ผู้ใดเห็นแล้วกดแชร์ไว้นะคะ อ่ะต่อไปแนวทางล่างค่ะ
ล่างวิ่งสีนะครับ
ล่างวิ่งสี่พี่น้อง อ่าสี่จะมาไหม มีแต่ตัวสวยๆ
จับ
ค่ะค่ะ
คู่ สี่หนึ่งกับสี่เก้า
สี่หนึ่งกับสี่เก้าพี่น้อง ไม่กลับหัวสี่หกไว้ไหม
อืม
ไม่ไม่ครับ
เซียนสุรินทร์เพิ่นจิเก้าเป็นเก้าหกเป็นหกพี่น้อง <laughs> ก็ต้องไปตามเพิ่นนี่อันนี้เจี๊ยบก็จะเขียนไปตามนะผู้ใดแล้วแต่พี่น้องพิจารณาเอา นะ ของเซียนสุรินทร์ค่ะ
ว่า วันนี้ตัวเน้น บนผมให้ห้าเก้านะครับ
เดี๋ยวนะ เอานี่
เน้นตัวโชคห้าเก้า
ห้าเก้านะคะเซียนสุรินทร์
ครับ
ห้าเก้า เดี๋ยวจะสรุปให้ท้าย
ล่าง
ท้ายคลิป
ล่างนี้มีอยู่สองหางมีสี่หนึ่งกับสี่เก้าผม ผมผมเน้นสี่หนึ่งครับแต่ชอบทั้งสองหางเลยที่ล่างวันนี้
โอ้แต่ใจเพิ่นมักทั้งสองนั่นแหละ
ครับเพราะว่า
อืม
ชอบ
แต่ว่า
สี่หนึ่งมากกว่าครับ
โอ้
แต่ถ้า
โอ้
ไอตัวตัวตัว สี่หนึ่งนี้ถ้ากลับได้ก็กลับหนึ่งสี่ก็ได้แต่สี่เก้าไม่ต้องกลับหรอกผมเพราะว่า
อืม
สูตรมีสูตรใหม่กับสูตรเก่าหนึ่ง เลขหนึ่งมันสูตรใหม่ที่ผมจับเข้ากันเลยครับเมื่อที่แล้วปกติผมจะได้ ล่างสูตรเหมือนกันเลยพอดีสูตรเก่าผมกลัวไม่เข้าเลยตัดทิ้งเอาสูตรใหม่มามาเอาผม
อืม
โอ้อันนี้
นี่มันไม่เข้า
อันนี้เป็นสูตรใหม่ป่ะคะเซียนสุรินทร์
ครับอันนี้อันนี้ผมย้อนไปเอาสูตรเก่าครับสี่
โอ้
อืม
เอารอบที่แล้วก็ได้ศูนย์เหมือนกันเหรอคะแต่ว่าไม่ชอบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าผมผมจะตัดทิ้งพอดี ผมกลัวแบบพศมันเปลี่ยนกลัวมันเปลี่ยน
อืม
สูตร เลยลองลองตัดดูงวดหนึ่งเลยได้หกมาที่มันไม่เข้าแต่งวดนี้เอาสูตรเก่า
อืม
สูตรที่ได้ ที่มันมันได้ศูนย์ศูนย์เก้าแต่งวดนี้ก็ได้สี่ครับ
อืม
อ่า
แสดงว่าเพิ่นจะไปเก็บซีหนึ่งพี่น้อง
ครับ
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ <laughs> แต่ว่าก็มีสองหางเอง
วันนี้ ก็หาครับเพราะว่ามันมีอยู่สี่หนึ่งกับสี่เก้าเลขถ้าออกมันก็ออกตรงๆเลยครับ
โอ้
เพิ่นมั่นใจรักพี่น้องเพิ่นมั่นใจรัก อืม
ห้าก็ผมมันใจห้าเก้า
อืม
ว่าห้าเก้างวดนี้
กระแสเป็นยัง
นะครับผมว่าน่าจะออก
อืม โอ้น่าจะมา
มางวดนี้เพราะมันใจห้าเก้างวดนี้
โอ้ นี่แหละพี่น้องเขามีโอกาสผู้ใดเห็นคลิปเซียนสุรินทร์ก่อนนี่
อ่า
อืมไปเก็บไว้เลย
ก็
ต้องเก็บไว้เลย
งวด งวดที่แล้วดี
ค่ะ
งวดที่แล้วผมทำออกปุ๊บผมบอกบอกแฟนว่าไปซื้อหกสามไว้ไว้ด้วยเด้ออัดไอ้มามาเลยหกสามอ่ะไม่ต้อง
ค่ะ อ่า
อืม
ไปเอาผมบอกเลยไม่ต้องไปเอาหกแปดนะเพราะว่าแปดกับสามตัวเดียวกันเลยแต่ยังไงแปดงวดนี้มันไม่มาหรอกผมผมบอกเขา
อื
อืม
ม
ว่าตัวนี้มันมันมันชนแปดดับก็เลยตัด
โอ
กับห้าก็เลยเออมันก็ไม่มาของเขาจริงเพราะ
อืม้
บ่มาอีหลีติ
ว่าเออ
แต่ว่าของเซียนสุรินทร์นี่ไม่มีตัวดับนะคะ
ครับไม่มีมีแต่แบบถ้าถ้าดับตามสูตรเนี่ยถ้าดับงวดนี้สาม
โอ้
อาจารย์นตีลงอ่ะผมตัดสามดับเลยครับเพราะว่า
อืม
สูตรนี้ มัน ไม่ออกครับไม่เคยออก
คือคือหมายถึงว่าถ้าเป็นถ้าตามสูตรก็คือสามไม่น่าจะมา อันนี้แอดมินเจี๊ยบจะบ่เขียนให้ด้วยค่ะเด้อเพราะว่าให้ฟังเอา
ไม่มา ครับแต่ผม
นะแอดมินเจี๊ยบจะให้เฉพาะแนวทางค่ะ
ก็ ก็เราเราแต่เซียนเขา
อ่า
แต่ละสำนักทำสูตรไม่เหมือนกันหรอกแต่ตามสูตรของผมคือดับก็แล้วแต่ใครชอบก็
ค่ะ
เลยก็ได้ครับเพราะว่าเป็นแนวทาง
แมนแมนแมนเพราะว่าเฮากะแบ่งปันเป็นแนวทาง เพื่อผู้ใดที่เออได้ตัวนี้มาเอาเซียนสุรินทร์ว่านี่ก็เลย
ครับ
อ่า เพื่อมีงบน้อย
ครับเออ มันมีคนหลาย เอฟ ซี โทรมาหลายอยู่ก็ว่าโทร
อืม
มาถามเลขดับเลขงวดงวดที่แล้วผมให้เขาดับห้ากับหนึ่งพอดี
อืม
ก็เลยมีอยู่คนแถวบ้านเขาก็ลงไอ้ เลขเหมือนกันเลยเขาถามผมว่าแปดจะมาไหมผมว่า
ค่ะ ค่ะ
แปดนี่มันเป็นเลขวันพฤหัสมันมาไม่ถึงมันมาถึงเจ็ดมันก็ตะลึงกับเก้ามีแค่นั้นแหละแต่ถ้าแปดมันไม่มาหรอก
อืม
โอ
ว่ามันไม่ใช่ถ้าถ้ามันเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างนี้แปดมันน่าจะมา
้ อื
กับเลขวันพระมันชอบมากเหมือนกัน
ม อันนี้
อืม
วันพฤหัส
วันพระไหมคะนี่ที่สิบหกแอดมินเจี๊ยบยังไม่ได้ดูเลย
ไม่ไม่ไม่ต้องครับ
เหรอเออเห็นบอกเซียนสุรินทร์เพิ่นจิเมืองไว้ดิแต่ว่ามาจริงๆพี่น้อง
ครับ เพราะว่า ถ้า ครับแต่งวดนี้นี่
ค่ะ
ผมผมมั่นใจห้าเลขงวดนี้
มั่นใจห้านะคะสำหรับบนเหรอคะ
บนรูดรูดได้ก็รูดครับเผื่อผมจะไม่เข้า
อืมพิจารณาเอาพี่น้อง
ครับเพราะว่า
ให้เพิ่นพิจารณาเอา เพิ่นปล่อยแบบใดเพิ่นก็ปล่อยแบบนั้น
เออ ทีนี้แน่คือว่าผมทำสูตรออกมาเมื่อกี้ผมก็จะสั่งเลขไว้เลยครับห้าเก้า
โน
ห้าเก้าคือหาไว้แล้ว
ครับ
อืม
แล้วก็สี่หนึ่งเหรอคะ
ห้าเก้าไอ้สี่หนึ่งนี่ผมซื้อเลขไอ้อันนี้ไว้
อ่าอ่าค่ะค่ะ
อืม
ตลาดไทย
อ่าเป็นที่เข้าใจกันก็คือ
ผม
สลากกินแบ่งนี้หาห้าเก้า
อ่าแปดห้าเก้า
ครับตลาดเป็นแม่
แปดห้าเก้าขออภัยแปดห้าเก้าพี่น้องนะ
อืม
แต่สี่หนึ่งงวดนี้น่าจะอั้นนะเพราะว่ามันเป็นเลขมันอะไรไทย
ค่ะ โอ้ เนี่ยเห็นบ่
โอ
มาตรง้กัน
เห็นไหมเซียนสุรินทร์เพิ่นวิเคราะห์แม่นแอดขอดับ
บ่บ่บ่ตรง
เซียนสุรินทร์เพิ่นว่าสามพี่น้องแล้วแต่พี่น้องแต่ว่าพี่เจี๊ยบจะบ่เขียนในกระดาษนะพี่น้องนะให้ฟังเอา
อ่าเลขดับ
นะ
ก็ก็แล้วแต่
ค่ะ
แนวทางครับว่า
ใช่
ถ้าใครชอบก็ซื้อก็ได้เราแต่สำหรับผม
อ่า
อ่า
ตอนแรกผมก็ทำ
อืม
ลงแล้วเมื่อกี้พอดี มันตรงกับสามก็เลย
อ่า อ่าพอดีมีมีเพิ่นถามมากก็เลยถือโอกาสบอกคือสามพี่น้องผู้ใดที่คิดว่า
ตามไม่ทันกับดับ
อ่า
ตัวใดดับ
ว่า
เลขดับเลขดับ
สูตรนี้ชน
แม่นค่ะ
ชนกับเลขดับผมเลยตัดทิ้งก็แล้วแต่
โอ้คือในสูตรของเซียนสุรินทร์นี่คือผู้ใดที่ว่าเป็นแนวทางดับก็คือสามแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ
ครับแล้วแต่
อ่า เอฟซีเฮา
ถ้าใครชอบก็ ซื้อตามเขาก็ได้สามศูนย์เพราะว่าผมก็ทำได้เหมือนกันในสามศูนย์เก้าศูนย์เผมตัดออก
อืม โอ
<laughs> มันมันชนเลยดับผมตัด้ออกเลยครับเพราะว่าผมอยากมาเอาแบบ
อืม
ทำสูตรใหม่ไอ้สูตรของผมมันจะได้ห้าพอดีมันได้ห้าศูนย์กับห้าเก้าปกติ
อืม อื
อืม
ม
ถ้าสามก็คือสามศูนย์กับสามเก้า
อ่า
ค่ะ
อ๋อแต่ผมตัดสามออกมันชนกันกับเด็กยับก็เลยตัด
อ่า
อ่า
ทำสูตรนี้มันได้ห้า
อืมแม่นเลยล่ะของเซียนสุรินทร์ก็ได้
ห้าเก้า
อืม
<laughs> ถือว่าโน
ที่แน่ๆผมเน้นเลยห้าเก้าวันนี้
เออ
ห้าเก้าเล่นเลย
อุ้ยเพิ่นมักหาเก่าพี่น้อง
อืม
ก็เอฟซี
งวดที่แล้วเพิ่นมักหกสาม
เอฟซีก็ทักมาอะไรอยู่เมื่อกี้ก็
เออ
อ่า
ไม่มีเวลาคุยกันบางทีเออนี่แหละรอบนี้นี่เดี๋ยวจะตามให้อีกนะพี่น้องเด้อสำหรับเซียนสุรินทร์น่าติดตามแต่ว่าแนวทางคุณบ่เปลี่ยนดอกพี่น้อง เอฟ ซีก็ต้องแซ่ไว้เนาะเซียนสุรินทร์เนาะ
อ่า
ครับผม
ส่วนใหญ่แนวทางมาแล้วมาเลยจะมาอีกครั้งอีกโค้งสุดท้าย หรือจังไดค่อยรอมึง
แต่เลขผมก็ไม่ได้รายหางหรอก
แม่น
ครับ
ค่ะ
ลากทรงบนทรงน่าลงทุนนะไม่ไม่ต้องว่าเลขอะ
ค่ะใช่เซียนสุรินทร์เอาแอดมินเจี๊ยบทำคลิปก็มาแล้วมาเลยไม่มีเปลี่ยน
เพราะว่า ไล เห็น เอฟ ซี เขาก็ทำกันก็ว่าเลขมันน้อยแบบว่าผมให้น้อยน้อยอย่างละสองหางบนเป็นบนล่างเป็นล่างก็แล้วแต่ไม่ต้องรับผมบอกว่าไม่ต้องรับไม่ต้องรับ
ค่ะ
ถ้าใครอยากรับก็เยอะว่าแต่เลขมันไม่เคยออกรับมีแต่ตรงๆแต่สลับคือว่าจากบนเป็นล่างจากล่างเป็นบนอย่างนี้
อืมเพราะว่าล่างเป็นบนเท่ากับบอกไปว่าเป็นล่างเป็นบนอยู่แล้วเอฟซีพิจารณามึง
อ่าก็เหมือนเหมือน งวดที่แล้วผมได้หกสามล่างจะขึ้นบนหกสามบนอย่างนี้
อืม
ค่ะ
อืมแต่แต่ออกออกตัวตรง ไม่ต้องกลับ
อืมออกตรงคือมันไวพี่น้อง
ว่า
อืม
ครับก็ยัง
ส่วนใหญ่นะ ถ้าเข้านะ
ยังงวด งวดงวดที่แล้วที่ ผมผมซื้อ อันนี้ไว้เก้าเจ็ดศูนย์
หืม
ผมซื้อไว้ตอนงวดที่ออกเก้าเจ็ดเก้า
เก้าอ๋อ
อ๋อ
ครับ
อ่าเก้าเจ็ดเก้าเซียนสุรินทร์ซื้อเก้าเจ็ดศูนย์
พอดีผมไป เก้าเจ็ดศูนย์ครับพอ้ดี
โอ
ตอนนึกว่าผมถือก็ผมไม่ได้ถือผมไม่ได้ตัดผมไม่เอาอย่างนั้นผมนึกว่าผมเก้าเจ็ดศูนย์ก็จะซื้อเลย
<laughs>
ผมก็เลยซื้อสามเก้าเจ็ด
โอ
เก้าเจ็ด้ศูนย์ไปออกเก้าเจ็ดเก้า
โอ
อืม
เลยง้วดนี้ ไอ้แฟนไปเหมาหกสามเขาว่าเขาจะเอาหกแปดด้วยผมว่าไม่ต้องเอาหกแปดเชื่อผมนะ
อืม
อืม
คุยกันอยู่สองคน
โอ้
ก็เลย
โอ้ให้ว่าโชคมันตัวเดียวหกสามเนี่ยมันมักตัวเดียวเนาะ
ครับ ครับเออผมเลขน้อยแต่ผมแบบผมซื้อแบบตัวละร้อยสองร้อยอย่างนี้แต่
ค่ะ
เลขน้อยแต่ผมซื้อเยอะ ไม่ใช่ว่าซื้อเลขเยอะซื้อเงินน้อยมันก็ขาดทุนอย่างนั้น
อ่า
อืมแม่นอยู่แต่ว่าเพิ่นให้ว่าจะสีประจำพี่น้อง
อืม ครับ
แต่มีเจียบเฮ็ดคลิปเพิ่นมากอะโอ้จะมีแค่นี้เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดบางทีล่างขึ้นบน
ใช่ผม ผมผมจะทำแบบนี้แหละถ้าเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดเพราะว่าแต่เลขวิ่งผมจะพยายามไม่ให้หลุด แต่ต้องหาแนวทางจับคู่ตัวเด่นกับ
อืม
ตัวเน้นให้มันเข้ากันได้ถ้า
ให้เอฟซีเนาะ
ก็ตัวแต่ เอฟ ซี เขาจะ หา เลขมาจับคู่เองก็ได้ถ้าเผื่อว่าใครชอบ
ค่ะ
เลขวิ่งก็ไปหาอีกตัวหนึ่งมาใส่ก็ได้ อย่างนี้ก็เพื่อผมจับหลุดแต่ผม
อืม
วิ่งอ่ะ ผมจะพยายามไม่ให้หลุดถ้าไม่เข้าบนเข้าล่างแต่ไม่รู้จะวันใดวันหนึ่งเดี๋ยวจะบางทีมันก็ฟลุกเข้าทางบนเข้าทางล่างอย่างนี้
โอ้
ครับ
เขาทั้งบนทั้งล่าง
ผมจะพยายามทำให้เข้าทางบนทางล่างนะแต่
เนาะขอให้แตก
จะพยายามเอาเหล็กวิ่งให้มันอยู่ก่อน
ค่ะ
ครับ
เอา
แต่วันนี้ก็ยังไงก็ ขอให้เข้า อีกงวด
เนาะ
ไอ้บนล่างอยากดูบนล่างเป็นยังไงงวดนี้
อืม
โอ้ เอาผู้ใดติดตามเซียนสุรินทร์เพิ่นว่าเพิ่นว่าซีหนึ่งนี่นะจะหายากพี่น้อง
<laughs> อ่ารีบ
นะคะจะเหมือนเซียนสุรินทร์ว่าไหมนี่คือขึ้นหลังเพิ่งออกไปนี่นี่
รีบ อ่า
นะ เพิ่งแตกไปเมื่อไวๆนี้
เพราะว่าเลขถ้าออกแล้วทำไม่ยากหรอกออกปุ๊บผม มันมาจะทำบวกลบคูณหารบอก
ค่ะ
โอ
อ่าเป็น้
ถึงบางทีแล้ว
เป็นสูตรเพิ่น
สูตรผมไม่เหมือนคนอื่นถ้าแบบสมมติถ้าไป สูตรนี้หลุดสามงวดผมแบบตัดทิ้งเลยผมจะเอาสูตรใหม่เข้า
โอ้ค่ะ
ผมอยากต้องไว้อะไรเข้ามาใหม่ออก
อืม
ต้องลองดูงวดสองงวดอีกก็ จากบนเป็นล่างล่างเป็นบนถ้าจับไม่ถูกถ้างวดนี้น่าจะบนเป็นบนล่างเป็นล่างน่าจะไม่สลับมันนี่
ค่ะขอให้แตกต่อเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ก็เพิ่นติดตามอยู่ ค่ะอ่า
ครับก็ยังไงก็งวดนี้ก็ขอให้
ค่ะ
เอาอีกให้มัน แตกทุกงวดก็ดีนะอยากให้มันแตก
อ่าย้ำย้ำอีกครั้งนะเซียนสุรินทร์คือเด่นเด่นบนห้าเก้านะคะถ้าใครงบน้อยล่างสี่หนึ่งใช่ไหมคะ
ห้าเก้า ครับผมล่างทีเนี่ย
ค่ะ เอา ค่ะขอบคุณเซียนสุรินทร์มากๆค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะแล้วแอดมินเจี๊ยบก็ได้เวลาพอดีไหม
อืม
นะคะ เห็นว่าเพิ่นว่าเตรียมตัวดังพี่น้อง
อืม เตรียมดังเตรียมหาไปเตรียมอั้น
<laughs> นะ ค่ะ
อ่า
สีดังคือเซียนสุรินทร์ว่าบ่อันนี้คือขึ้น
เพิ่นพยายามจะให้แตกบนล่าง
แล้วก็เพิ่นอยากให้รักมันแม่น
ครับ
ผู้ใดบ่อยากพลาดกดแชร์ไว้ได้แอดมินเจี๊ยบเจ้าลงไป
อื ม
นะ
อืม
นี่อ่านให้ทวนให้อีกสักครั้งที่มหาเฮง
อ่าบนวิ่งห้าครับผม
ค่ะ
อ่า ห้าศูนย์ห้าเก้า เนาะสามตัวแปดห้าเก้าเพิ่นสั่งไว้แล้ว
โอ้โห
แปดห้าเก้า
ค่ะ
เนาะอ่าล่างวิ่งสี่ครับผม
ค่ะ
อ่าสี่หนึ่งสี่เก้า สำหรับสี่หนึ่งพยากลับกับกลับได้หนึ่งสี่
อืมแต่ว่าแอดมินเจี๊ยบจะไม่เขียน
อ่า อ่าแต่ว่าส่วนมากเพิ่นจะมาตรงๆสูตรสูตรอ่าท่านจะมาตรงๆอ่า
ใครจะล่างขึ้นบนเหมือนรอบนี้ก็พิจารณาเอาพี่น้องพิจารณาเอา
เลข เลขมีสี่คู่
ค่ะ
เนาะ หมุนอยู่ในหันละพี่น้อง
มันจะปล่อยแบบนี้สิบอกว่าห้าเก้าห้าหกสิบอกมันเป็นสิบอกแบบนั้นเซียนสุรินทร์ห้าเก้าก็ห้าเก้านะแต่ว่าใครจะเป็นเก้าห้าก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่าอ่า สูตรสูตร อ่าส่วนมากออกคือตรงๆงบหน่อยไม่ต้องไปต้องไปกลับพยากพี่น้อง
เมียนเป็น ค่ะ
อ่าเพียงแต่ว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ค่ะ
เนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เขาไปให้ฟังครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ